ภาคินที่ข้ามเวลามายังอดีตได้สำเร็จ เริ่มต้นการเดินทางอีกครั้ง เพื่อตามหาสร้อยสุวรรณ เขาต้องซ่อนตัว ปรับตัว และเรียนรู้วิถีของชนบท ในยุคของเชียงแสน ยามค่ำคืนของเชียงแสนในอดีตช่างเงียบสงัด และมืดมิด กว่าที่เขาเคยสัมผัสมาในอนาคต ภาคินซ่อนตัวอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ ใกล้เส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองเชียงแสน เขาพึมพำกับตัวเอง ผมจะเข้าเมืองตอนนี้เลยไม่ได้ คุณรอผมนะ เขาต้องอดทน และรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม รุ่งเช้าวันใหม่ ภาคินแอบเดินตามลำธารเพื่อหาแหล่งน้ำและอาหาร เขาเริ่มรู้แล้วว่าชีวิตในอดีต ไม่ง่ายเลย ขณะที่กำลังเดินเลียบไปตามแนวป่า เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ เขารีบแอบอยู่หลังพุ่มไม้ ก่อนจะเห็นชาวบ้านคนหนึ่งถือกระบอกไม้ไผ่ ชายคนนั้นแต่งตัวด้วยผ้าฝ้ายแบบโบราณ สวมโจงกระเบน และสายสะพายกระบอกไม้ เขาดูเหมือนชาวบ้านธรรมดาทั่วไป และอาจเป็นคนที่ภาคิน พอจะสอบถามเรื่องราวได้ ภาคินตัดสินใจ ก้าวออกจากที่ซ่อนอย่างระมัดระวัง ภาคินยกมือขึ้นก่อนเอ่ย ขอโทษนะครับ ชาวบ้านสะดุ้ง ก่อนจะหันมามองเขา ด้วยสายตาหวาดระแวง แน่นอนเขาต้องดูแปลกสำหรับคนในยุคนี้ เสื้อผ้าของเขายังไม่ใช่ของคนในยุคเดียวกัน สำเนียงของเขาแตกต่างจากชาวบ้านทั่วไป ชาวบ้านขมวดคิ้วก่อนเอ่ยถาม เจ้ามาจากไหนกัน เหตุใดเจ้าจึงแต่งตัวเช่นนี้ ภาคินคิดเร็ว เพราะได้เตรียมตัวมาก่อนแล้ว ก่อนจะตัดสินใจใช้ข้ออ้างที่ฟังดูแล้วน่าเชื่อถือและมีเหตุผล เขาพูดขึ้นช้าๆ ข้าเป็นนักเดินทางจากแดนไกล หลงทางมาในป่า ถึงแม้ว่าเขาจะตอบมาเช่นนั้น ชาวบ้านยังคงสงสัย แต่เมื่อเขาเห็นสีหน้าที่ดูไม่เป็นพิษเป็นภัยของภาคิน เขาก็ผ่อนคลายลงเล็กน้อย ชาวบ้านพยักหน้า เจ้าหลงทางมาหรือ ถ้าเช่นนั้น เจ้าคงต้องการอาหารสินะ ภาคินรีบพยักหน้า เขาไม่สามารถปฏิเสธความช่วยเหลือนี้ได้ ภาคินได้รับเสื้อผ้าแบบชาวบ้าน และเริ่มเรียนรู้วิถีชีวิตของยุคนี้ เขาทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อแลกกับอาหารและที่พัก เขาค่อยๆฟังเรื่องราวของเมืองเชียงแสน และข่าวของเจ้านางสร้อยสุวรรณ เจ้านางสร้อยสุวรรณยังไม่ได้ออกเรือนสินะ ใช่แล้ว นางยังรอผู้ใดผู้หนึ่งอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาได้ยินชื่อของเธอครั้งแล้วครั้งเล่า เขารู้ว่าเธอยังคงอยู่ในวัง และยังรอเขาอยู่จริงๆ แต่การจะเข้าไปหาเธอไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถ้าผมเดินเข้าไปในวัง โดยไม่มีเหตุผลที่ดี ผมอาจถูกจับทันที เขาต้องหาวิธีเข้าไปโดยไม่มีใครสงสัย เขาต้องหาทางติดต่อเธอให้ได้ โดยไม่เป็นอันตรายต่อเธอ และเขาต้องทำให้มันรวดเร็วที่สุด ก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะพรากเธอไปจากเขาอีกครั้ง ในค่ำคืนนั้น ภาคินนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้กับแม่น้ำโขง เขามองไปยังพระจันทร์เต็มดวง คิดถึงเธอ คิดถึงคืนสุดท้ายที่เขาจากกัน และคำสัญญาที่ให้ไว้ เขากำสร้อยข้อมือของเธอแน่น ก่อนจะตัดสินใจ เขาจะไม่รออีกต่อไป คืนนี้ เขาจะเข้าไปในวังให้ได้ และจะพยายามส่งข้อความถึงเธอ ไม่ว่าจะเสี่ยงสักแค่ไหน เงาดำของชายแปลกหน้าที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืด ยามค่ำคืน วังเชียงแสน เงียบสงัดภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง ทหารยามเดินกันขวักไขว่ไปตามแนวกำแพง เสียงฝีเท้ากระทบกับพื้นดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เงาของต้นไม้พาดลงที่กำแพงหินสูงใหญ่ ทำให้รอบๆดูน่าเกรงขามสำหรับผู้ที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ แต่ในเงามืดของแนวป่า มีร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างระมัดระวัง ภาคิน ชายจากโลกอนาคตกำลังซุ่มดูเส้นทางเข้าออกของวัง เขาหลบอยู่หลังพุ่มไม้ สายตาจับจ้องไปยังประตูเบื้องหน้า ที่มีทหารเฝ้าอยู่ เขารู้ดี ถ้าพลาดเพียงนิดเดียว เขาอาจถูกจับ และไม่มีโอกาสพบเธออีก เขาสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามตั้งสติ ก่อนพึมพำกับตัวเอง ผมมาไกลขนาดนี้แล้ว ผมไม่มีทางถอยแน่ จากการสังเกตหลายวัน เขารู้ว่ามีนางกำนัลคนหนึ่งชื่อ แม่คำปั้น ที่รับใช้ใกล้ชิดกับสร้อยสุวรรณ ถ้าเขาสามารถส่งข้อความไปถึงแม่คำปั้นได้ มันอาจไปถึงสร้อยสุวรรณโดยไม่มีใครสงสัย แต่เขาจะส่งมันไปได้ยังไง ในเมื่อเขาเข้าไปในวังไม่ได้ เขามองไปรอบๆ ก่อนจะเหลือบเห็น กระเช้าอาหาร ที่ชาวบ้านนำมาวางไว้สำหรับส่งให้พ่อครัวในวัง ทุกเช้ามีชาวบ้านนำผลไม้ ผัก และของถวายมาวางไว้ที่หน้าประตูวัง ทหารจะนำมันเข้าไปโดยไม่สงสัยอะไร และนี่อาจเป็นช่องทางเดียวที่เขาจะฝากข้อความไปถึงเธอ ภาคินไม่รอช้า เขารีบฉีกผ้าชิ้นหนึ่งออกจากแขนเสื้อของเขา และเขียนข้อความลงไปอย่างรวดเร็วด้วยถ่านจากกองไฟ สร้อยสุวรรณ ผมมาแล้ว ผมจะหาทางไปหาคุณให้ได้ เขากำผ้าแน่นก่อนจะมองไปยังตะกร้าผลไม้ ที่ถูกวางไว้ในแนวกำแพงวัง เขาเหลือบมองซ้ายขวา ก่อนจะรีบสอดข้อความไว้ในตะกร้าผลไม้ ตอนนี้เขาทำได้แค่เพียงภาวนา ให้ข้อความนี้ส่งไปให้ถึงเธอ เขารู้ว่ามันเสี่ยง แต่เขาไม่มีทางเลือก เมื่อแน่ใจว่าทหารไม่เห็นเขา เขาถอยกลับไปยังที่ซ่อนของเขา ในแนวป่าอย่างเงียบกริบ เช้าวันรุ่งขึ้น ภายในตำหนักของเจ้านางสร้อยสุวรรณ นางกำนัลแม่นางคำปั้น กำลังจัดผลไม้ที่ถูกส่งมา มือของนางสัมผัสเจอผ้าผืนหนึ่ง ที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ผลไม้ แม่คำปั่นขมวดคิ้ว ก่อนจะหยิบมันขึ้นมาแล้วเปิดอ่าน เมื่อเห็นข้อความข้างใน นางตาเบิกกว้างทันที หัวใจของนางเต้นแรง เพราะมีเพียงคนเดียวที่เจ้านางรอคอย ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงต่อมา สร้อยสุวรรณได้รับข้อความจากแม่นางคำปัน เธอรับผ้าผืนเล็กมาด้วยมืออันสั่นเทา เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อเห็นลายมือที่คุ้นเคย เธออ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับกลัวว่ามันจะเป็นเพียงแค่ภาพลวง น้ำตาของเธอล้นเอ่อไหลออกมา หัวใจของเธอเต้นแรงมากกว่าครั้งไหนๆ ภาคิน เจ้ามาหาข้าจริงๆ หลังจากได้ข้อความแล้ว เธอต้องหาวิธีเพื่อไปพบกับเขาให้ได้ และเธอต้องรีบทำก่อนที่อะไรอะไรบางอย่างจะพรากพวกเขาออกจากกันอีกครั้ง เธอกำผ้าผืนเล็กในมือแน่น ก่อนจะหันไปหาแม่คำปัน เจ้าพาข้าออกไปจากที่นี่ที แม่คำปันเบิกตากว้าง แต่เจ้านาง นี่มันอันตรายมากเลยนะเพคะสร้อยสุวรรณเชิดหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ข้าจะไม่ยอมรออีกต่อไปแล้ว ข้าจะไปพบเขา ห้วงค่ำคืนนั้น บรรยากาศในวังเงียบสงัด เสียงบรรเลงขิมจากตำหนักใหญ่ค่อยๆแผ่วเบาลง เหล่าขุนนางและทหารยามหลายคนเริ่มพักผ่อน ทำให้บรรยากาศคลายความเข้มงวดลง แต่สำหรับสร้อยสุวรรณนี่คือโอกาสเดียวที่เธอจะออกไปจากที่นี่ได้ แม่คำปันยืนอยู่ใกล้ๆ กำเสื้อคลุมของเจ้านางไว้แน่น ก่อนกระซิบออกมา เจ้านางแน่ใจนะเพคะ หากถูกจับได้อาจเป็นเรื่องใหญ่สร้อยสุวรรณทำน้ำเสียงแน่วแน่ แต่ข้ารอมานานเกินพอแล้ว เธอกำมือแน่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น คืนนี้ข้าจะไปพบเขาให้ได้เงาที่เคลื่อนผ่านแนวกำแพงวัง เส้นทางออกจากวังไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด แต่ด้วยความช่วยเหลือของแม่คำปันสร้อยสุวรรณสามารถแอบลดเลี้ยวเล็ดลอดสายตาทหารยามได้อย่างแนบเนียน หัวใจของเธอเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้าของทหาร หากถูกจับได้ ทุกอย่างจะจบลงในคืนนี้ เมื่อพวกเธอไปถึงประตูของวัง แม่คำปันใช้กุญแจที่แอบเตรียมไว้ไขออกเบาๆ เสียงคลิกของกรดังขึ้นในความเงียบ สร้อยสุวรรณชะงัก ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึก เธอหันไปพยักหน้าให้แม่คำปัน ก่อนจะก้าวออกไปในความมืดของค่ำคืน เส้นทางสู่ป่าเชียงแสนเงียบสงัด มีเพียงเสียงใบไม้ไหว เสียงของแมลงกลางคืน สร้อยสุวรรณรีบสาวเท้าไปข้างหน้า ราวกับกลัวว่าทุกวินาทีที่ผ่านไป จะพรากโอกาสของเธออีกครั้ง เธอรู้ว่าเขารออยู่ที่ไหน และเธอต้องไปถึงที่นั่นให้เร็วที่สุด เมื่อเดินไปถึงแนวป่า ที่พวกเขาเคยใช้เส้นทางข้ามเวลา เธอหยุดยืน หัวใจเต้นรัว ภาคิน เจ้าอยู่ที่นี่หรือไม่ เสียงของเธอแผ่วเบาในค่ำคืน แต่มันเต็มไปด้วยความหวังที่รอคอยมานานแสนนาน และแล้วเพียงครู่เดียวหลังจากนั้น เสียงฝีเท้าเบาดังขึ้นจากเงามืดของต้นไม้ เงาของชายคนหนึ่งเคลื่อนออกมาจากความมืดช้าๆ เขาสวมเสื้อผ้าของชาวบ้านธรรมดา แต่ดวงตาที่จ้องมองเธอนั้น เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอจำได้แม่นยำสร้อยสุวรรณ เธอแทบหยุดหายใจ เสียงนั้นคือเสียงที่เธอรอคอยมานานแสนนาน แต่บัดนี้ ภาคินยืนอยู่ต่อหน้าของเธอ ในโลกที่เธอคิดว่าเขาอาจมาไม่ถึง เขาดูแตกต่างจากตอนที่เธอพบเขาครั้งแรก ใบหน้าของเขามีร่องรอยความเหนื่อยล้า แต่ดวงตาของเขายังคงประกายเหมือนเดิม เขายืนอยู่ตรงนี้ อยู่ในโลกของเธอจริงๆสร้อยสุวรรณเอ่ยเสียงสั่นเครือ เจ้ามาหาข้าจริงๆ หญิงสาวขยับตัวเข้าใกล้ มือของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อมันต้องแตะกับร่างกายของเขา แต่ทันทีที่ภาคิน คว้ามือเธอมากุมไว้แน่น เธอก็รับรู้ได้ว่ามันคือความจริง ผมบอกคุณแล้ว ภาคินกระซิบ ขณะที่เขาค่อยๆยกมือขึ้นลูบแก้มของเธอเบาๆ ว่าผมจะตามหาคุณให้เจอ ในห้วงของค่ำคืนที่ไม่มีวันลืม ไม่มีคำพูดใดอีกต่อไป มีเพียงความเงียบที่เต็มไปด้วยความรู้สึก คืนที่เธอเฝ้ารอ และคืนที่เขาต่อสู้ เพื่อให้ได้มาพบเธอ สร้อยสุวรรณสะอื้นออกมา ก่อนจะโผล่เข้ากอดเขาแน่น เธอไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เธอรู้เพียงอย่างเดียว ว่าวันนี้เวลานี้เป็นของพวกเขาเท่านั้น ภาคินกอดหญิงสาวแน่น ซึมซับไออุ่นของเธอ ราวกับกลัวว่ามันจะหายไปอีกครั้ง ผมจะไม่มีวันปล่อยคุณไปอีกแล้ว ภายใต้แสงจันทร์ที่เป็นพยานหลักของยามค่ำคืน ลมพัดเบาๆผ่านป่าเชียงแสน ภาคินและสร้อยสุวรรณยืนอยู่ด้วยกัน พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่าง ราวกับเป็นพยานให้พวกเขาได้พบกันอีกครั้ง สร้อยสุวรรณยังคงกอดเขาแน่น เธอกลัวว่าเขาจะหายไป ก่อนเอ่ยเสียงสั่น ข้าคิดว่าเราคงจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว ภาคินเอ่ยเสียงแผ่ว ผมจะไม่มีวันปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น สร้อยสุวรรณเอ่ยถาม แล้วเราจะทำเช่นไรต่อ ความคิดในหัวประดังเข้ามาว่าจะอยู่หรือไป ภาคินไม่ใช่คนในโลกนี้ เขาอยู่ในยุคที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สร้อยสุวรรณเป็นเจ้านางแห่งเชียงแสน มีหน้าที่และชะตากรรมที่ผูกมัดเธอไว้ พวกเขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันโดยง่าย ไม่ว่าที่นี่หรือที่โลกของเขา ภาคินสบตาเธอก่อนเอ่ยออกมา แล้วคุณอยากอยู่ที่นี่ต่อไป หรือจะไปกับผมสร้อยสุวรรณชะงักไป เธอรู้ว่าเขากำลังให้ทางเลือกแก่เธอ ถ้าเธอเลือกอยู่ที่นี่ พวกเขาอาจต้องหลบซ่อนจากกฎเกณฑ์ของวังไปตลอดชีวิต ถ้าเธอเลือกไปกับเขา เธออาจไม่มีวันกลับมาเจอครอบครัวของเธอได้อีกเลย ไม่ว่าทางไหนก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก่อนสร้อยสุวรรณเอ่ยเสียงเบา ข้าไม่รู้ หญิงสาวกำมือแน่น นี่คือสิ่งที่เธอไม่คิดมาก่อนจริงๆ ภาคินยิ้มบางๆ เขาเข้าใจความรู้สึกของเธอดี ก่อนจะลูบแก้มเธอเบาๆ แล้วเอ่ยออกมา ไม่เป็นไร เรายังพอมีเวลา แต่เราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือ พวกเขาต้องหาที่ซ่อนจากสายตาของผู้คนในเมือง ถ้ามีใครรู้ว่าสร้อยสุวรรณออกจากวัง และพบว่าเป็นชายแปลกหน้า พวกเขาอาจต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายกว่าที่คิด ภาคินจูงมือสร้อยสุวรรณเดินลัดเลาะ ไปตามแนวป่า ห่างออกไปจากวังเชียงแสน เธอไม่เคยออกจากวังมาก่อน และนี่คือครั้งแรก ที่เธอได้สัมผัสความเป็นอิสระจริงๆ แต่เธอก็รู้ดี นี่คืออิสระ ที่เต็มไปด้วยอันตราย เสียงฝีเท้าของพวกเขา ยังคงดังก้องอยู่ในความมืดของค่ำคืน ก่อนที่ภาคินจะหยุดเดินทันที เขาได้ยินอะไรบางอย่าง เสียงฝีเท้าหลายคู่กำลังเคลื่อนไหวมาใกล้ๆ แสงคบไฟลิบหรี่ ส่องผ่านแนวต้นไม้ พวกเขาถูกตามล่าแล้ว มีคน กำลังมาทางนี้ ภาคินรีบคว้ามือเธอไว้ ก่อนจะดึงเธอเข้าไปหลบในแนวต้นไม้หนา สร้อยสุวรรณเอ่ยเสียงกระซิบ เป็นทหารของบิดาข้าแน่ๆ ภาคินจับไหล่ของเธอแน่น ก่อนจะกระซิบเบาๆ เงียบไว้ก่อน อย่าเพิ่งขยับ พวกเขาหลบอยู่ใต้แนวไม้ มองเห็นทหารหลายคน เดินผ่านไปมา เสียงพูดดังขึ้นเบาๆ เมื่อทหารเริ่มเคลื่อนตัวห่างออกไป ภาคินหันหน้ามองสร้อยสุวรรณ พวกเขาต้องตัดสินใจตอนนี้เลย ก่อนที่ภาคินจะเอ่ยเสียงจริงจัง เราต้องออกจากเชียงแสน สร้อยสุวรรณชะงัก เธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำ แต่มันก็หมายความว่า สร้อยสุวรรณเอ่ยเสียงแผ่ว ข้าต้องทิ้งทุกอย่างที่นี่แล้วใช่ไหม ภาคินจับมือเธอแน่นขึ้น มองลึกไปในดวงตาของเธอ แต่คุณจะได้อยู่กับผม ตลอดไป นี่คือทางเลือกสุดท้าย เธอจะอยู่ที่นี่ และอาจไม่มีวันได้พบเขาอีก หรือเธอจะไป และเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่พวกเขาจะได้อยู่ด้วยกัน เธอสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนจะตอบอย่างหนักแน่น ข้าจะไปกับเจ้า หลังจากที่ตัดสินใจ ทิ้งอดีตของเธอ สร้อยสุวรรณและภาคินต้องหลบหนีไปจากเชียงแสนให้ได้ เสียงของฝีเท้าม้า กระทบกับพื้นดินดังขึ้นข้างๆ พวกเขาไม่มีเวลานัก พวกเขาต้องไปให้ถึงโพรงไม้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ภาคินกระซิบ เราคงต้องรีบแล้วแหละ เขากุมมือหญิงสาวแน่น ก่อนจะพาเธอ ผ่านแนวไม้ข้างหน้า เป้าหมายเดียวของพวกเขา คือโพรงไม้ศักดิ์สิทธิ์ สร้อยสุวรรณหันไปมองด้านหลัง เธอเห็นแสงไฟจากคบไฟของทหาร ไล่ตามมาติดๆสร้อยสุวรรณหอบหายใจเข้า ก่อนเอ่ยออกมา พวกเขาใกล้เข้ามาแล้ว พาคินกัดฟันแน่น ก่อนจะเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น ผมจะไม่ปล่อยให้คุณถูกจับไป และแล้วพวกเขาก็มาถึงพงไม้ศักดิ์สิทธิ์ มันยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เหมือนวันที่สร้อยสุวรรณ เคยข้ามเวลาผ่านไปยังโลกของเขา แต่มีบางอย่างแตกต่างไปจากเดิม ไม่มีแสงเรืองรองจากโพรงไม้ที่เคยเกิดขึ้น มันเป็นเพียงโพรงไม้ธรรมดา ไม่มีวี่แววว่ามันจะเปิดออก พาคินหยุดยืน จ้องมองโพรงไม้อย่างหนักใจ พวกเขามาไกลขนาดนี้แล้ว แต่มันยังไม่เปิดออก และถ้าหากมันไม่เปิดตอนนี้ พวกเขาจะหนีไปที่ไหนได้ สร้อยสุวรรณเสียงสั่น เหตุใดมันถึงยังไม่เปิด พาคินกัดฟัน เขาพยายามคิดหาทางออก ต้องมีบางอย่าง ที่พวกเขายังไม่ได้ทำ บางอย่างที่ไม่ถูกต้อง ทำให้ประตูแห่งกาลเวลาไม่สามารถพาพวกเขากลับไปได้ เสียงของทหารดังขึ้นเข้ามาใกล้ทุกที พวกเขาอยู่นั่น เร็ว จับตัวเจ้านางกลับไปวังเดี๋ยวนี้ พวกเขาไม่มีเวลาอีกแล้ว ถ้าประตูไม่เปิดตอนนี้ พวกเขาจะไม่มีโอกาส ได้กลับไปอีกเลย สร้อยสุวรรณหันไปมองพาคิน น้ำตาคลอเต็มดวงตาของเธอ ก่อนเอ่ยเสียงแผ่วเบา หากนี่เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน ข้าขอเพียงสิ่งเดียว พาคินขมวดคิ้ว เขาไม่ต้องการได้ยินคำพูดนี้เลย ก่อนเอ่ยเสียงหนักแน่น ไม่ต้องห่วง มันจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย ในห้วงความคิด เขาไม่ได้เดินทางข้ามเวลามาเพื่อสูญเสียเธออีกครั้ง เขาจะไม่ปล่อยให้โชคชะตา พากเธอไปจากเขาเป็นครั้งที่สอง พาคินคว้าตัวเธอมากอดแน่น ก่อนจะกระซิบข้างหูเธอ เชื่อผม เชื่อใจผมนะ เขาหลับตาลงแล้วกำมือแน่น หากเวลาจะเปิดประตู มันต้องเป็นตอนนี้และเดี๋ยวนี้ และทันใดนั้นเอง ลมพัดขึ้นอย่างฉับพลัน แสงสีทองสว่างวาบออกมาจากโพรงไม้ ราวกับตอบรับเสียงเรียกของพวกเขา ประตูแห่งกาลเวลามันกำลังเปิดออก พาคินและสร้อยสุวรรณหันไปมองกัน ก่อนที่เขาจะคว้าแขนเธอไว้แน่น ก่อนภาคินเอ่ย ไปกันเถอะ เสียงของทหารดังขึ้นจากแนวด้านหลัง พวกเขาไล่ตามมาอย่างใกล้ชิด แต่ภาคินและสร้อยสุวรรณไม่หันหลังกลับไปมองอีกต่อไป พวกเขารู้ว่านี่คือโอกาสเดียวของพวกเขา ภาคินกุมมือสร้อยสุวรรณแน่น ก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปในโพรงไม้พร้อมกัน ทุกอย่างรอบตัวของพวกเขากลายเป็นแสงสีขาว เสียงของอดีตหายไป และถูกแทนที่ด้วยเสียงเงียบงันของกาลเวลา พวกเขาทำได้ พวกเขากำลังกลับไปยังโลกของภาคิน และพวกเขาจะไม่มีวันแยกจากกันอีกต่อไป ท่ามกลางแสงสว่างของวันใหม่ เสียงนกร้องดังแว่ว กลิ่นอากาศที่แตกต่างจากอดีต เสียงรถยนต์ที่ค่อยๆเคลื่อนผ่าน ดังขึ้นเรื่อยๆ ภาคินลืมตาขึ้น เขาเห็นท้องฟ้าของโลกปัจจุบันเหนือศีรษะ เขาหันไปมองข้างๆ หัวใจเต้นแรง ด้วยความหวาดกลัวเพียงสิ่งเดียว ว่าเธอกลับมาด้วยหรือเปล่า และเมื่อเขาหันไปมองสร้อยสุวรรณกำลังนอนอยู่ข้างๆเขา บนพื้นหญ้า เธออยู่ที่นี่จริงๆ เธอข้ามเวลามากับเขา ภาคินรีบพุ่งตัวเข้าไปกอดเธอแน่น ราวกับกลัวเธอจะหายไปอีกครั้ง ก่อนพูดเสียงสั่น เราทำได้แล้วสร้อยสุวรรณลืมตาขึ้นช้าๆ ก่อนจะมองไปที่รอบๆ ด้วยความตะลึง ก่อนเอ่ยขึ้น นี่คือโลกของเจ้า ภาคินยิ้ม ก่อนจะก้มลงแตะหน้าผากของเธอเบาๆ แล้วเอ่ยขึ้น ไม่ใช่ ตอนนี้มันคือโลกของเรา หลังจากที่พวกเขาทั้งคู่ ข้ามกาลเวลามายังโลกปัจจุบัน ภาคินและสร้อยสุวรรณต้องเผชิญกับการเริ่มต้นใหม่ในโลกของเธอที่ไม่เคยรู้จัก เสียงเครื่องยนต์ดังจากถนนใหญ่ ตึกสูงเสียดฟ้าเป็นฉากหลังของเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี เสียงแตรรถ เสียงผู้คนที่สอดประสานกันเป็นจังหวะชีวิตของโลกปัจจุบันสร้อยสุวรรณยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่นบ้านหลังใหม่ ใจกลางของเมืองใหญ่ สายตาของเธอกวาดมองไปรอบๆ ด้วยความตื่นตระหนก มันเป็นบ้านหลังใหม่ ที่เธอไม่เคยอยู่มาก่อน ภาคินจัดเตรียมไว้ก่อนข้ามเวลาไปหาเธอ เธอหันมองภาคิน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสุข ปนความรู้สึกเหมือนฝันไป ภาคินยิ้มบางๆ ก่อนจะดึงเธอเข้ามากอดแน่น ผมสัญญา ผมจะทำให้คุณมีความสุขในโลกนี้ สร้อยสุวรรณหลับตาลง ปล่อยให้ตัวเองจดจำสัมผัสของเขา ก่อนจะกระซิบ ข้ารักเจ้า ไม่ว่าจะโลกไหน ข้าจะยังคงรักเจ้า และนี่คือ จุดจบของการรอคอย จุดจบของการพลัดพราก และจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของพวกเขา ที่พวกเขาได้เลือกเอง